ณรงค์พลmotor ดัดโช้ค-แผงคอ ซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดี ครับ วันนี้มีโช้ค-แผงคอของ FC จากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ FC ท่านนี้เป็นช่างเหมือนกันนะครับเป็นช่างซ่อมมอไซค์เหมือนผมเลย ส่งมาดัดคันที่2แล้วครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ ข้างในก็มีโช้คกับแผงคอนะครับ ผมก็ต้องมาประกอบใหม่ครับ พอดี FC ไม่ได้ประกอบมาให้ครับ ก็มาประกอบใหม่นะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดัดเลยดีกว่า เราลองมาเช็คคร่าวๆดูแล้วก็ ไม่มีอะไรหรอกครับก็ ขั้นตอนแรกเรามาดัดหยาบก่อนดีกว่า ขั้นตอนการดัดของผมนะครับผมจะดัด โช้ค ก่อนนะครับแล้วก็ดัดแผงคอ งานดัดโช้ค-แผงคอมันก็มีแค่สองส่วนเนาะ คือส่วนของโช้คกับส่วนของแผงคอนะครับ ผมจะดัดส่วนของโช้คก่อนครับ ส่วนโช้คก็เนี่ยครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอนะครับแนวนี้ เนี่ยครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอกับ ระนาบนะครับระนาบ แนวแกนโช้ค-แผงคอกับระนาบดัดพร้อมกันนะครับ ค่อยๆนวดไปนะครับดูซิตำแหน่งมันได้ไหม ตำแหน่งรองตำแหน่งกดมันได้ไหมถ้าไม่ได้ขยับนิดนึงครับ เนี่ยครับวิธีการวัดครับแนวแกนโช้คกับแนวแกนแผงคอให้เป็นแนวเดียวกัน ใช้เหล็กแป๊บนะครับท่อนหนึ่งตรงๆหาตรงๆครับเอาไว้ท่อนเอาไว้วัด แบบนี้เลยครับ ถ้ามันเกินก็กลับหน้านะครับ ถ้าเราดัดไปวัดไปมันจะขาดเกินไม่เยอะครับขาดก็ขาดไม่มากเกินก็เกินไม่เยอะเพราะเราก็ค่อยดัดไปค่อยวัดไปครับ ดัดไปวัดไปเล็งไปครับตรงไหนมันไม่ได้ตรงไหนมันได้ค่อยขยับหาครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอกับเวอร์นี้กับ ระนาบครับ แล้วเดี๋ยวไปดัดฉากอีกที ตอนเปิดงานช่วงดัดหยาบอาจจะ ต้องใช้เวลานิดนึงครับ ดัดแล้วก็วัดวัดแล้วก็ดัดดัดแล้วก็วัดครับ มันจะไม่หนีไปไกลพี่นะครับเราไม่ค่อยวัดไว้ไม่ค่อยเราดัดเสร็จเราไม่ค่อยวัดดูอ่ะ มันจะหนีไปไกลครับเดี๋ยวเราขึ้นวัดดูสิว่ามันเป็นยังไงแล้ว ที่เราดัดไว้สักครู่นี้มันเป็นยังไงมันไปทางไหน ฉากมันได้ไหมเวอร์เนียมันได้ไหม ถ้าเราดัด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 แต่ไม่เช็คเลยอ่ะ มันก็จะไปเยอะครับหนีเยอะ เล็งด้วยครับวัดด้วยครับ เล็งก็เพื่อจะไม่ให้มันไม่ให้เอาขึ้นยกขึ้นยกลงบ่อยครั้งเนาะ มันยกขึ้นยกลงยกลงยกขึ้นหลายครั้งเพราะเราไม่เล็งครับแล้วก็ไม่รู้ไงพอเราเล็งเราเห็นว่ามันไม่ใกล้เคียงเราก็ เช็คดูครับเช็ค เร่งน็อตนิดนึงครับ เร่งน็อตแล้วก็ต้อง วัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วหน้าเป็นยังไงฉากเป็นยังไง ฉากได้ไหม ขั้นตอนนี้ต้องวัดฉากแล้วนะครับ ไม่ได้ก็ จับ ทางนิดนึงครับ มันหุบนิดนึง แนวตั้งนะครับแนวนี้แนวตั้ง อย่ากดแรงนะครับกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยนะครับ เดี๋ยวมันตีได้ครับ ลองวัดดูสิ ว่าที่ดัดเมื่อกี้เนี่ยเป็นยังไง หรือถ้ายังไม่แน่ใจก็ลองวัดอีกสักรอบก็ได้ครับ เอ๊ะทำไมมันได้ง่ายจังนะ ลองวัดอีกสักรอบนี่มันยังไง ได้หรือเปล่า ถ้ามั่นใจว่าได้แล้วก็วัด แกนแผงคอต่อไปเดี๋ยวแต่แกนแผงคอต่อเลย เพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าชุด โช้คมันได้หมดแล้ว ดัดแกนแผงคอต่อเลยครับ เอาแท่นดัดแกนแผงคอขึ้นเลย ต้องวัด แกนแผงคอมันเอียงทางซ้ายหรือเอียงทางขวาต้องจำให้ได้เลยนะครับ ทีดัดไปดัดมางงผมก็งงกันนะครับเนี่ยทีงง มันดัดยิ่งดัดยิ่งไปใหญ่เลยทำไมมันไม่หายสักที ดัดผิดฝั่งครับ กลับหน้านะครับที่เราเนี่ยงงอะ ไม่รู้ทางไหนไปทางไหนนะจำไม่ได้แล้ว ถ้าจำไม่ได้จริงต้องวัดนะครับวัดใหม่นะครับ เพราะงั้นจะเสียเวลาดัดครับ เอาเวลาไปวัดดีกว่าครับวัดแป๊บเดียว เสียเวลาดัดต้องเสียเวลาแก้อีก ทำให้งานเราช้าลงครับ ก็แผงโช้คหมดไปแล้วเหลือแผงคอนี่ก็พอดัดแผงคอนี่ได้ก็ได้ถ้าไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราลองไปวัดดูกันว่า ผลงานของเราเป็นยังไงสักครู่ที่เราวัดไว้ตัดได้เราดัดไว้ วัดแผงคอก็ไม่ดัดแผงคอก็วัดแผงคอนะครับ ไม่ได้อะ รอบ ค่อยๆนะครับไม่ต้อง แรงมากนะครับ ตามสภาพหน้างานเนาะ เป็นแรงมากแล้วก็มาแก้กลับอีก ขาดนิดนึงเกินหน่อยครับ 3-4 รอบ 4-5 รอบเดี๋ยวมันก็พอดีเอง มันจะลุ้มหนักมือไปเองอ่ะหนักมือมันจะผ่อนมันจะเบาไปเอง อีกรอบ ก็ประมาณนี้ครับ มาตรฐานประมาณ 3-4 รอบ 4-5 รอบแต่ตัวยากอ่ะโอ้โห 8-9 รอบกันนะ เดี๋ยวขาดเดี๋ยวเกินเดี๋ยวเกินเดี๋ยวขาดอยู่นั่นแหละ ไม่เสร็จสักที ถ้าได้นี่ก็จบแล้วครับเนี่ยเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ขอเวลาแป๊บนึง อาการแสดงว่าได้แล้วที่เนี่ย รีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดครับ ฉากเป็นไงครับ ฉากของ แกนโชคเพราะฉากแกนเป็นพอได้แล้วเมื่อกี้เนี่ย เวอร์เนียเป็นไงครับรีเช็คฉาก ได้แล้วก็เดี๋ยวเช็คด้านหน้าครับ ด้านหน้าเป็นยังไงไม่รู้ ด้านหน้าคือให้บังโคลนหน้ากับล้อหน้า อยู่ตรงกลางกันเป๊ะเลยนะครับไม่ให้บังโคลนหน้าไปทางล้อหน้าไปทางนะครับโอเคครับจบข่าว เดี๋ยวเราไป ห่อส่งงานกันดีกว่าครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้ค-แผงคอของ FC จังหวัด ปราจีนบุรีไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ ครับ สวัสดี ครับ